เพลงใช้จริงรีวิวจริงแล้วก็เห็นผลจริงๆคือเห็น สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะมาเจอกันอีกแล้ววันนี้เพลงก็จะมาทำคลิปที่ทุกคนเนี่ยขอเพลงมาเยอะมากๆใน Direct ไอ จี นะก็คือคลิปคือดูแลผิวยังไงให้แบบขาวก็คือมีคนถามมาเยอะมากๆว่าใช้ครีมอะไรใช้ตัวไหนกินกลูต้าไหมก็คือคลิปนี้เพลงจะมาบอกทั้งหมดเลยว่าเพลงกินหรือว่าไม่ได้กินนะคะก็มาเริ่มกันเลยคืออย่างแรกเพลงต้องบอกก่อนว่าเพลงอ่ะเป็นคนผิวขาวกรรมพันธุ์นะคะแล้วก็อาจจะมีการที่แบบคล้ำแดดดำแดดบ้างเพราะว่าเพลงอ่ะตากแดดบ่อยแล้วคือไม่ค่อยชอบทาครีมกันแดดเท่าไหร่ก็นั่นแหละมันก็เลยจะแบบเออคล้ำแดดอะไรแบบเนี้ยแล้วยิ่งเวลาแบบไปไปมอใช่ไหมไปมหาลัยอย่างเงี้ยเพลงก็ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็คือตากแดดไม่ค่อยใส่เสื้อคลุมนั่นแหละมันก็เลยจะแบบคล้ำง่ายหน่อยอะไรแบบนี้แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะกลับมาขาวแต่ก็ไม่เท่าเดิมเพลงเลยต้องแบบว่าต้องบำรุงไปด้วยแล้วคลิปนี้นะทุกคนไม่มีสปอนเซอร์นะคะคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆที่แบบเพลงรวบรวมที่เพลงใช้จริงๆแล้วก็รีวิวจริงเห็นผลจริงมาแบบเออมารีวิวแล้วก็มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะไปดูที่ตัวแรกกันเลยนะคะก็อย่างแรกเลยเพลงจะบอกก่อนว่าครีมบำรุงเพลงเนี่ยหลักๆเนี่ยเพลงจะใช้เป็นของซิต้านะ ซิต้าสองตัวนี้นะคะเพลงชอบใช้มากสองสีนี้ ก็คือแสงมันเข้าเยอะนะทุกคนมันก็เลยแบบไม่ค่อยเห็นเห็นไม่ค่อยชัดนี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนอาจจะเคยเห็นนะก็จะเป็นสีม่วงกับตัวสีเขียวนะสีเขียวนี้จะเป็นสูตรธนาคารนะคะมี ยู วี กันแดดแต่ไม่มี เอส พี เอฟ นะ แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นวิตามิน ซี and วิตามิน อี แล้วก็บวกคอลลาเจนนะคะตัวนี้จะมีแบบน้ำผึ้งนะตัวสีม่วงอันนี้นะคะคือเพลงรู้สึกว่าตัวนี้หอมก็คือหลักๆนะตัวนี้เพลงจะทาเป็นแบบก่อนนอนส่วนอันเนี้ยเพลงจะทาเป็นอุ๊ย เอาใหม่ส่วน คืออันเนี้ยเพลงทาก่อนนอนนะทุกคนแล้วก็สีเขียวเนี้ยเพลง ก็ตัวเนี้ยเพลงจะทาก่อนนอนนะคะสีม่วงก็อันนี้จะทาเป็นเช้านะคะสีเขียวเพราะว่าตัวนี้มี ยู วี จริงๆแล้วเนี่ยทาทั้งเช้าทั้งเย็นได้เลยนะแล้วแต่สีแต่เพลงอะชอบแบบเออใช้สองสีอะไรแบบนี้อ่ะแล้วก็จะมาที่ครีมบำรุงอีกตัวนึงคือมีช่วงนึงที่แบบสีเขียวเนี้ยมันหมดใช่ไหมก็คือเพลงอะอยากลองตัวนี้เว้ยแล้วมาลดราคาทุกคนคือการนิเย่สีเหลืองตัวนี้ก็คือเขาบอกว่าเป็น Body Light Complete Extra Whitening Repairing นะคะเซรั่ม แล้วก็เป็นมิว ยู วี นะตัวนี้คือเขาบอกว่ามันจะขาวขึ้นไม่คือตัวเนี้ยเพลงเห็นแบบรู้สึกว่ามันเป็นแบบเหมือนมีส้มๆเหลืองๆคือมีความรู้สึกว่าพอมันมีแบบเนี้ยแล้วเหมือนว่ามันจะขาวเว้ยนั่นแหละด้วยความที่อยากลองก็เลยซื้อมาจริงๆแล้วไม่รู้เกี่ยวไหมนะแล้วก็ไม่แบบไม่รู้มาก่อนว่ามันจะขาวจริงหรือไม่จริงก็เอามาลองใช้นี่แหละก็ส่วนตัวคิดว่าตัวเนี้ยขาวขึ้นขาวขึ้นไวกว่าสองตัวนี้อีกในความรู้สึกแต่ถามว่าชอบชอบอันไหนก็คือชอบสองตัวนี้คือบำรุงไปเรื่อยๆดีกว่าแต่ตัวนี้มันก็ดีเอาจริงๆมันก็ดีเพลงก็ใช้เนี่ยสลับกันสามตัวเนี่ยคือใช้สลับวนไปวนมาแล้วแต่อารมณ์อยากหยิบตัวไหนก็หยิบนะคะตัวนี้มันลดราคาแบบซื้อแพ็คคู่เพลงจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่แต่มันลดราคาอยู่แล้วรู้สึกว่าเออนางโอเคนะแล้วแบบผิวเพลงขาวขึ้นจริงๆแล้วก็เพลงจะขึ้นรูปให้ว่าตอนแรกอะผิวเพลงอะก็คือไม่ได้เป็นคนดำแต่คล้ำแดดนิดนึงอะไรแบบเนี้ยแต่เวลาใช้แล้วอะผิวมันอะใสขึ้นจริงๆแล้วก็มาที่เอ่อตัวนี้ก่อนเพลงรู้สึกว่าตอนแรกอะคิดว่ามันจะไม่เห็นผลเว้ยเพลงรู้สึกว่ามันเป็นครีมแบบเออครีมแบบไม่แน่ใจว่าเออมันดูแลดูแบบไม่น่าเห็นผลนะทุกคนคือ ไม่คิดเลยว่าจะเห็นผล แล้วก็ตัวนี้นะคะทุกคนตัวนี้เป็นของเมซารุคอลลาเจน body serum ตัวนี้เพิ่งบอกก่อนว่าไม่ได้มีสปอนเซอร์นะ คือเพลงใช้เว้ยแล้วแบบ เฮ้ย ขาวขาวแบบขาวจริงจังมากอันเนี้ยคือใช้ผสมกับครีมพวกเนี้ย คือปกติอะใช้พวกเนี้ยบำรุงอะมันก็ขาวอยู่แล้วใช่ปะแต่พอมาผสมเจ้าตัวเนี้ยมันขาวไวขึ้นไปอีกอะแล้วแบบผิวขาวแบบขาวใสเลย ส่วนตัวเพลงไม่ได้รู้สึกว่าแสบคันหรือว่ากัดผิวอะไรขนาดนั้นนะ แต่รู้สึกว่าบำรุงไปเรื่อยๆเนี่ย คือมันขาวขึ้นแบบงงๆนะคะ คือแบบเออไม่คิดว่ามันจะขาวขึ้นแล้วรู้สึกว่าเออนางโอเคนางเลิศอยู่นะตัวเนี้ย คือแบบแอบดี ก็เลยแบบใช้มาเรื่อยๆทุกวันเช้าเย็นนะคะ แล้วก็มาตัวสุดท้ายแล้ว บอกเลยว่าคลิปนี้มันจะเป็นคลิปสั้นๆนะ แต่เพลงก็จะพยายามพูดสรุปให้ฟัง อ่ะ ตัวนี้จะเป็นของเอ่อบอนเน่นะคะ Whitening Shower Cream Scrub ตัวนี้เนี่ยจะเป็นส่วนผสมของมะขามแล้วก็อะโลเวล่าก็คือเอ่อว่านหางจระเข้นะทุกคน ตัวนี้จะเป็นครีมอาบน้ำแล้วแบบเป็นสครับในตัว คือมันดีมาก รู้สึกว่าแบบอันเนี้ยด้วยความบังเอิญไปกดมาใน Shopee ก็คืออยากลอง คือรู้สึกว่าช่วงนั้นอะมันแบบตากแดดบ่อยมาก แล้วแบบเออหาสครับ แต่คือไม่รู้ว่าจะเอาอันไหนดี ก็เลยแบบไปเจอตัวนี้แล้วมันถูกจำไม่ได้ว่า ห้าสิบเก้า หรือ สามสิบเก้า หรือ สี่สิบเก้าจำไม่ได้ก็กดมาแล้วตัวรู้สึกว่าเวลาทาไปอ่ะมันเนื้อสครับอะเขาจะละลายไปด้วยเวลาถูไปเรื่อยๆถูไปเรื่อยๆคือเนื้อสครับจะละลายไปเลย แล้วก็ไม่บาดผิวนะ คือเพลงใช้รู้สึกว่าเพลงชอบอะแต่อันเนี้ยเพลงจะสครับเฉพาะตอนกลางคืนนะคะ จะสครับทุกวันเลย แล้วก็น่าจะเว้นประมาณวันหนึ่งคือแล้วแต่อารมณ์อะวันไหนอยากทำเพลงทำวันไหนไม่อยากทำก็ไม่ทำนะคะ แต่จริงๆเพลงแนะนำแค่ว่าอาทิตย์ละสาม สามครั้งสี่ครั้งก็พอแล้วไม่จำเป็นต้องสครับเยอะเดี๋ยวผิวบางนะ ก็เนี่ยทั้ง สามสี่ ตัวที่เพลงเอามายกตัวอย่างเนี่ย สามสี่ ตัวเนี่ยคือเพลงใช้จริงรีวิวจริง แล้วก็เห็นผลจริงๆ คือเห็นผลแบบชัดเจนมากคือไม่คิดเลยว่าครีมทาผิวเนี่ยจะทำให้ผิวขาวขึ้นจริงขนาดนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเพลงจะขึ้นรูปให้นะคะ คือถ่ายในเวลาใกล้เคียงกันแบบเป็นเวลาตอนเย็นเหมือนกันแสงตอนเย็นนะ อันนี้เพลงต้องบอกก่อนว่าอาจจะขึ้นอยู่กับสภาพผิวของบุคคล แล้วก็ระยะเวลาในการใช้ครีมด้วย ทั้งหมดเนี้ยคือเพื่อนๆสามารถไปหาซื้อลองได้ เพราะว่าเป็นแบบอะไรที่หาซื้อได้ทั่วไปเลย เพลงต้องบอกก่อนว่าครีมทุกตัวที่บำรุงให้ผิวขาวหรือว่าจะบำรุงอะไรต่างๆนานาเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องดูแล คือไม่ใช่ว่าเราสักแต่ว่าทาครีมแบบเนี้ยแล้วเราคิดว่าเราจะขาวแล้วเราแบบไม่ดูแล คือฉันทาแค่ครีมตัวขาวเออทาไปเดี๋ยวฉันก็ขาว จริงๆแล้วมันไม่ได้เว้ยทุกคน คืออยากให้ทุกคนบำรุงด้วยกันแดด ป้องกันด้วยวิธีอื่นบ้าง คือใส่เสื้อแขนยาว ใส่เสื้อคลุมทากันแดดนะ ก็คลิปนี้เนี่ยเพลงจะมาแชร์ให้ฟังเพียงเท่านี้นะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน หรือว่าใครที่สงสัยอยาก direct มาถามเพลงก็ทักมาถามได้ที่ ไอ จี ของเพลงเองเลยนะคะ ก็คือซองเพลงแค่นั้นเลย คือพิมพ์แบบตามชื่อ YouTube เลย ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย